อ่า
บ่เคยขับมาก่อนแล้วบ่จังไปเฮียนนี่น่ะ
เคย
อืม
เคยขับอยู่
อ่าแต่ว่า
เฮาก็มีแต่มาเซ็งซื่อๆนะ
อ่า แต่ว่ารถนั้นมันขับยากไงพวงมาลัยมันแข็งเนาะ
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้คือว่าเป็นแท้เด้ทางขึ้นเฮือนน้องชัยนี่ อ้าเป็นบ่เลยแถวนี้พี่น้องเอ้ยอันป่ายงป่าหญ้า เนาะ อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะ แวะเยี่ยมยามถามข่าวก่อนคือว่าเห็น ทั้งพ่อน้องไซเนาะ ไปเฮียน ขับรถหรือว่าไปสอบใบขับขี่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนั้นเราก็ โทรหาบ่าวบุญอยู่ว่าสิมานำบ่าวบุญบ่ได้มามื้อนั้น ว่า คิดว่าว่าสิมาละมื้อนั้นก็ได้ได้พอดีมันค่ำเนาะไปอันนาประทาอีกครั้งก็เลย บ่ได้มาเราว่าสิขอติดรถมานำเนาะเราไปสอบใบขับขี่แล้ว แล้วบ่ว่าจังใดเนาะ เอาเดี๋ยวจังใดก็ถามข่าวถามข่าวนำกันเนาะเป็นจังใดคือว่าได้ไปสอบใบขับขี่สิไป อ่าขับรถหยังเด้หรือว่าสิออกรถใหม่บ่พี่น้องเนาะ <laughs> ถามเบิ่งนำกันเอาก่อนอื่นก็ กราบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ อ่าหน้าเฮือนหน้าซานน้องไซเด้อพี่น้องเนาะเยี่ยมยามถามข่าวทางพ่อน้องไซก่อนเนาะเห็นเพิ่นไป สอบใบขับขี่ละพี่น้องเนาะจังไดก็ถามข่าวถามข่าวกันเนาะคือว่าเห็นแล้วอันนี้ก็ ออกจากงานหรือบ่เพิ่นเลิกจ้างหรือบ่หรือว่าจังไดพี่น้องเนาะ โอ้ยไปซะ เอามันเผาไปให้เรากินก่อนพอได้ตดแตกตดแตนพี่น้องเนาะ ยิงทอง <laughs> ไปเดี๋ยวไปถามข่าวถามข่าวกันพี่น้อง อ่า คือเป็นเออเติดคักแถบบาทนี่อ่าเพิ่นสิปลุกอิหยังบาทนี่ เนาะ อ่าจักว่าเฮ็ด แนว โรงงานหยังบ่จักบาทนี่เฮ้อ <laughs> น้ำอันน้ำนองยังบ่เบิดอยู่เนาะ
โดย
เฮียงอังอยู่บ่สบายดีสบายดี โอ
เอ้ย้
ยเนาะ
ไปดีเด้อ
คือเป็นแปลนมื้อนี่เป็นจังไดเกาะ ไหม้ไปใช้เบิดล่ะ
ไม่เอาปะอยู่คนมาเลย
เออมันหกเนาะไว้นี่เนาะ
โดยเพราะว่าไว้ที่นี่มันหกนะ
มันมันมันบ่คือปานใดเนาะ
โดย
ไว้อยู่หน้าบ้านมันบ่แปลนเด้ ไปแนมมาก็คือว่าหกเนาะ
โดยเจ้ากินน้ำเลย
โอ้ อ่า
โอ้รออีกชนิดนะ
ฮะ
รอได้ชนิด
รอว่าโอ้เฉิมรอมากกี่เนี่ยวะ
<laughs>
<laughs> เอากินพอได้ตดแตกตดเตนใส่กันนี่
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะเป็นจังไดมาฮอดค่ำบ่มื้อน่ะ ฮะ
ยังก่อน
มาฮอดค่ำอยู่บ่มื้อนั้นมื้ออันมามื้อนั้นน่ะ
เมื่อไรก่อน
เอา
ไม่ป้าแต่จูแต่สวัสดิ์ไม่
เ
เออ
ตั้งใจ
ออค่ำมาฮอดเฮือนพอดีเจ็ดโมงนี่แหละมาฮอด
เจ็ดโมงบ่
โดย
บ่ได้มาซ้ำมื้อนั้นน่ะ
โดย
บ่ได้มาซ้ำเพราะว่าสิมา เมีย ว่ามันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้มา อ่าก็เลยมา
ขี่รถแต่เซโนก็ประมาณสามโมงสี่โมงเลยสามโมง
อืม โดย เมื่อเข้าบ้านไปพอดีสี่โมงแล้วมื้อน่ะ
โดย
ก็เลยเมียว่าโอ้มันค่ำแล้ว ก็เลย เปลี่ยนตื่นมาจึงได้มา
โดย
หาก็นอนสองคืน คืนที่สามมื้อนี้แหละ อืม
อยู่ดีมีแฮงบ่
มีมีแฮงอยู่ อืม <laughs> แล้วใส่ เออ
ใช่วันนั้นก็ฮู้แล้วล่ะใช่
<laughs> ไปสอบแล้วหรือว่าใบขับขี่นะ
โดย
เป็นได้ไหนคือว่าได้ไปสอบใบขับขี่
อ่าซ่อมไว้ซื่อๆโดย
เขาไว้ชื่อบ่ ยังแม่นลากออกรถปะกันจักล้อกันนี่ <laughs> แม่นบ่ใช่
บ่
เอ้ยมานี่มานี่ เอ้
ออกแล้วคันมีเงินบ่
ฮะ
ออกแล้วคันมีเงินบ่
โอ้ยเนาะ
ซ่อมไว้เพื่อแบบว่าคันมีเวียกแบบว่า ก็สมัครอยู่ใช้ก็ได้นะมีใบขับขี่เพิ่นก็รับนะ
อ๋อได้แล้วบ่หรือว่ายัง
ยังอันน่ะ
เพิ่น
ทิศหน้าพุ่นน่ะ
เพิ่นนัดลงไปเอาบ่บัดนั้นน่ะ
บ่เพิ่นสิฝากมา
ส่งมาให้เนาะ
โดย
อืม
บ่พอเพิ่นเฮ็ดใบขับขี่นี่เพิ่นสิไปเฮ็ด เพิ่นสิขับรถแบบเฮ็ดงานขับรถนี่นะแบบนี้
เฮ็ดงานขับรถบ่ ขับรถใหญ่บ่
โดย
ครับ
มึงไปนี่แหละเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกัน
ยังบ่รู้อนาคต
<laughs>
<laughs> ยังบ่ฮู้เฮาก็
บ่อันไปอันว่าติดต่องานไว้นะบ่หรือว่าจั่งใด
นะ ยัง
ยังบ่
โดย
อ๋อ
บ่มันคือเย็นแท้
อ้ำอยู่ในรถ
อู้เย็นเลยเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ติดต่อแต่ว่าเราไปสอบใบขับขี่ไว้ซื่อ
โดย
อืม มีมีมีไผมีไผไปนำมื้อนั้นไปผู้เดียวนี่บ่
ผู้เดียว
อ๋อ
แล้วก็อยู่พุ่นก็มีหลายคนให้
อันว่าไปอันพ้อกันบ่
โดย
อืม เจ้าขับรถหยังมื้อนั้นรถเมล์บ่
แม่รถหกล้อนี่แหละ
อ๋อ รถไผซะขับน่ะ
รถอยู่หั่นแหละรถโรงเรียนนั่นแหละ
เราเราเช่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เพิ่น
เพิ่นให้ขับโลกนั่นแหละ
ขับ
อืม
คืออยากแท้ปอกนี่
ยากเนาะเอามีดเอามีด เพราะว่า เราบ่มีรถเนาะเราก็ต้องเอารถในหั้น
โดย
เป็นรถอันว่ารถเมล์เนาะเห็นเพิ่นขับเอ้าว่ะ
อ่ะ
เอา
คันว่าสมมุติบ่บุญ แบบรถเฮาเองนี่เฮาขับก็ได้บ่
แม่น
เชียงได้เนาะ
แม่น
โดยเออนั่นเนาะ
รถเองหมดแล้ว
คิดว่ารถเพิ่นบ่แม่นเนาะ
บ่
อืม
เรามีรถหยังก็รถเราเลย
โดยโดย
อืม คือสอบรถอันนี้ก็รถเรา
โดย
คือตัวอันน่ะเราไปสอบกับรถเรา อืม รถเรายังสำบายแล้วอะ
โดย เฮาเฮาฮู้แล้วแฮน
ยากบ่ยากอยู่บ่ ฮะ
เฮาฮู้แล้วเกียร์มันหยังนั่นนั่นนี่
รู้แล้วบ่
นี่โอ้แข็งๆนี่
อืม
<laughs> พวงมาลัยมันแข็งอีหลีรถแต่นั้น
<laughs>
<laughs> จนเหือออกมาแล้ว <laughs> อ่า
บ่เคยขับมาก่อนแล้วบ่จั่งไปเรียนนี่น่ะ
เคย
อืม
เคยขับอยู่
อ่าแต่ว่า
เฮาก็มีแต่มาเซ็งซื่อๆนะ
อ่า แต่ว่ารถนั้นมันขับยากไงพวงมาลัยมันแข็งเนาะ
โดย
เกียร์ <laughs> เกียร์มันก็รุ่นรุ่นดึงเหือจนแตกว่ะ
เพิ่นก็ว่า <laughs>
อืม เหือจนออกหมดแล้วพอมัน
ขับรถนั่นบ่ต้องใส่ก็ได้เสื้อแขนยาว
เหือแตกบ่
<laughs> แม่น <laughs>
<laughs>
คือว่าแหละรถเอ่อแบบว่ารถโรงเรียนเพิ่นก็เรียนรถ ตัวมันบ่คักนี่แหละ
อืม แม่น อืม จะไปสอบนั่นมันพุธมันพุธเลยเนาะ
วันอันนั้น
วัน
วันพฤหัสค่อยมา
นอน เจ้าไปเจ้าไปมื้อวันพุธนี่เพิ่นให้ซ้อมแม่นบ่
บ่วันพฤหัสค่อย
มันมี
พฤหัส
วันพฤหัสนี่สอบเลยแม่นบ่
แม่นวันพฤหัสแล้วเรามาแล้วก็ซ่อมเบิ่งแบบว่าบ่อนใด ทางหยุดทางหยังนี่แหละ
อ่า
บ่อนใดหยุดบ่อนใดโค้งบ่อนใดบ่อนนั้นบ่อนนี้นะ เฮารู้ทางแล้วก็วันศุกร์แล้วก็เราเซ็งเลย
อืม
เซ็งตอนตอนเช้านี่แหละ
ได้
เอ่อสิบเอ็ดโมงแล้วก็แล้ว
วันศุกร์บ่ซั้นมื้อนั้นน่ะ
โดยวันศุกร์
อืม ลืมแล้วครับ อาจจะวันอาจจะวันพฤหัสกับวันศุกร์นี่แหละก็ลืม
วันศุกร์นี่แหละ
มื้ออันตอนเราบ่รู้กันบ่จื่อละ มันโดนน่ะ สองสองปีสามปีล่ะ เฮ็ดใบขับขี่สามปีเด้ แต่ว่ารถคันเก่าพู้นรถคันทำอิฐเด้
โดย
คันตัววีโก้อะ อืม
วิโก วิโกเลย
ก่อนก่อนคันตัวสิขายไปอีก
แล้วก็
อืม
อืม
เลย
อันนี้คันที่สามได้นี่นะ
โดย
เลย
<laughs> เพิ่นยังขั้นที่สาม <laughs> เอาขั้นที่หนึ่งก็ยังมุย
เฮ้ยมันต้องวางพันที่เรื่องแล้ววางพันเฮือนนะครับ
ฮะ
เออ
เอ้ย
พอแล้ว
วางกินข้าวแล้วก็อิ่มแล้วก็พอนะใส่
เออเออมันทันได้มีบ่บางเทื่ออุบไว้ก็มีได้เนาะ
โดย
อืมอ่าเด้อเด้อ เออบัดเอามาบัดเดียวยักมามาจอดเฮ็ดทางขึ้นนะบ่ เฮ็ดเอาทางขึ้นนะ เอาได้เด้อนี่ทางขึ้นนี่เด้อ นี่จะว่าแม่นจังนี่คือเป็นเป็นนี่ เออแม่นแน่นี่เนาะ แม่นบ่ใช่
แม่แม่
อันนี้อันนี้เออเอามา
เขาจะซื้อรถสิบล้อเลย
เอาสิบล้อเลยบ่
แม่
อืมเอาไปแก้มัน
เอาไปแก่คน
เนาะ
บ่เดือนหน้าเราสิซื้อสิบล้อเนาะเอาแม่นรถอันนั้นรถยีนเนาะ
เออ
รถยีนได้แก่มัน
เออ
แล้วมันปัวแล้ว
เอาก็ซื้อแหละอันน่ะจ้างเขาเนาะเขามาแก่มันเขาก็ซื้อคือกันนะ
ฮะ อ่า ยังไม่ได้กลบ่จ้ะ
ยัง
เดือนนี้กล
ก็คือสิประมาณ
เดี๋ยวบ้าไปช่วยเขาเลย
ฮะ
ไปช่วยคนมันเลย
ห้า
ไกลบ่
มื้ออื่นเราก็ยังคน
บริไฟ
ลำมันอยู่ คนออกมันต่าง หมดตอนนั้นแหละสิคน
อ
คนืละ
ม
สบายดีเด้อ
ว่าสิเฮ็ดอันนั้นแหละ
ได้ได้
กินมากกัน
เฮ็ดหลังคาเฮือนหันน้องไซนี่แหละ
กินแล้วกินแล้ว
มากอยู่อยู่ให้เฮาจางๆอันนี้
จางบ่
แม่นตัวนี้ยังหวานอยู่
อืม อืม ซื้อน้ำมันทาง
นบ่าวคือสิแข็งแห้งอยู่
ฮะ
นบ่าวคือสิแข็งแห้งอยู่ยกมันเขากินอยู่
บ่ได้บ่ได้มีได้ใส่
<laughs>
<laughs> บ่ได้มีเลยเบิดแล้วเบิดแฮงแล้วเออง่ายกะโจเฮีย
อืม
แล้ว
อืม ง่ายโตซื่อบ่แข็งแรงเดี๋ยวนี้ อืม บ่ได้ไปเล่นบุญบรรทัดบ่ใช่มื้อน่ะ
บ่
อืม
บ่มีเงินนะ
<laughs>
เอื้อยเฮาว่าว่าบ่มีก็ไปแหละไปเล่นนี่เฮาก็พอดีมาก็แวะเฮือนเอื้อยเอื้อยอันนั้นลูกน้าสาวน้าบ่าวนี่
อยู่ไส
เราเอาผัวอยู่ นั่นหลักแปดเนี่ย
แวะหั้นก่อน
เนาะติดติดกับเอ่อหอชม
หม้อง หม้องสนามเด้อ
แม่น เฮาก็
อืม
นอนเฮือนเพิ่น
ซ่อมเพื่อมันจะว่า
บ่ได้เสียเงิน
ฮะ
<laughs>
<laughs> เราจะมาซ่อมเพื่อมากิน
<laughs>
<laughs> ซ่อมรถมันแม่นซ่อมเพื่อ
เออแข่งเรือมื้อนั้นได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่สองผู้ชาย ผู้หญิงได้ที่หนึ่ง
คุณหนึ่งที่หนึ่ง
อืม ไผจะได้ได้ที่หนึ่ง ผู้ชาย
ทาโคง
บ้านตะโคง
บ้านตะโค
ทาโคง
โดย
แข่งยำใดชนะยำนั่นปุ้ง
ทุกปีเลยบ่
บ่
<laughs> ไปนี่
หากับนี่
เฮาแข่งได้ได้นี่เวลา เฮาแข่งจักเทื่อนี่เฮาจั่งได้รอบชิงนี่
โอ้หลายเทื่อแล้ว
สมมุติ เฮาแข่งกับบ้านนั้นแล้วเฮาชนะบ้านนั้นแล้วก็เฮาแข่งกับ
สาม
มาอีกบ้านใหม่อีก
แข่งต่อเอ๊ะ
แม่น
อืมจักบ้านรวมเบิดน่ะ
ทั้งหมดอ่าแปดนี่
แปด
เนาะ
ว่าไงเจ้าต้องชนะไป
แปดเทื่อ
แปดเทื่อ
แม่น
อ่า อ่าอ่าอ่า แสดงเจ้าเจ้าชนะไปแค่เจ็ด
บ่แม่นแปดเถื่อคือว่าสี่นี่แหละ แบบเพิ่นก็ซ้อม ผู้นั้นก็ได้ที่หนึ่งเฮาก็เออผู้นั้นผู้นั้นก็ชนะผู้นั้น
ผู้นั้นก็ชนะคือกัน
แม่นแล้วก็เฮา
แล้วบัดนี้เอาเอาคน
สองสองคนบัดนี้
อ่าสองคนที่ว่าชนะนี่มาใส่กันบัดนี้
แม่น แม่นสองลำสองลำเรือเด้
อืม อืม
พอได้ก็แข่งแล้วจะได้ที่หนึ่งนะ
อืม
<laughs>
คนสุดท้ายได้ที่สอง
โดย
<laughs>
เพิ่นเว้าเด้เพิ่นว่าเฮาเฮาเฮาบ่อยากให้ปล่อย
<laughs> บ่แพ้
ฮะ
ปล่อยให้เพิ่นซะสละ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นเว้าใส่เฮาเนี่ยแบบนี้เลย
สิแพ้ยอมแล้ว
เฮาได้ที่สองเฮาได้หยังบัดนี้ เฮาได้ถ้วยอยู่บ่
ก็ แม่น
อืม มีเงินรางวัลหยังบ่
รางวัลก็เจ็ดล้านเพิ่น
เจ็ดล้านอ๋อ
แล้วก็ ผู้หญิงก็ได้สิบล้านผู้หญิง
โอ้
เป็นสิบเจ็ด บ่เห็นเพิ่นกินเลี้ยงมันหยัง เสียแฮงซื่อๆเฮาพายเรือ
กินอยู่ไส บ่ได้กินครับ
บ่ <laughs> บ่ได้กินหยัง
<laughs>
เอาไปมาเพิ่นผู้อยู่นอกอีกเออเออเออหันได้กิน ได้กินแล้วเนาะเขาซื้อเบียร์ก็เพิ่นได้กิน
อืม อืม เออเราบ่ได้กินครับ
เขาบ่ได้กินมีแต่ ขึ้นมา
มาเลย
อันน่ะ
น่าจะ
น้ำ <laughs> น้ำส้มปังหนึงกระทิงแดงปังหนึงหมดเท่านั้น
<laughs>
<laughs> โอ้ยบ่ได้ก็ว่า
โอ้กินเบิดอาหารเลยบ่
แม่น
เอออย่าว่าอย่าว่าได้เงินรางวัลน่ะมาแบบว่าปันกันพวกไอ้ซุมพายนี่
บ่
บ่แม่นในนั้นบ่
โดย
อ๋อกินเบิดอาหารเลย
อืม บ่ยังนั่งแน่เงินแต่บ่ฮู้นำเพิ่น
อืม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 โดยเนี่ยบ่ฮู้คือกันนี่ก็บ่เคยอันน่ะศึกษามาคือกันบุญเชิงเรือ
กะแบบว่าใจมักแหน่อยากเล่นแหน่เห็น
แข่งเรือมันได้แนวใด
เพิ่น
อืม
บ่
ว่านั่นจะโอ้ย
หึ
เขาทำนะบัน
ฮะ
บุญชงเฮือนะบ่าวเบิ่งยังคือ
ไผ
นะบ่าวมักยังคือ
บุญเชิงเรือ
อืม
บ่ได้เบิ่งเลยไปคือไปอันอยู่อันนั้นสวรรค์ก็บ่ได้เบิ่งเรือนะมีแต่ไปย่างเลาะลึกหมากปุ้งซื่อเออมีแต่ลึกหมากปุ้ง
อ่ะติดเจออ่านทีจนจะมองดูตรงนี้
มักมักสัตว์มักปุ้งเนาะ
อา
ก็เลยอยากซัดดูแต่บ่มี
บ่ได้บ่ได้ว่าไปเบิ่งเรือเบิ่งหยังนะมันร้อนแดด
เอา
หึ
คอยซัดซื่อๆมันคงบ่มีเงินเออมันบ่มีเงินซัดบ่ถึก
เออแม่นเด้นี่นะแม่นอืมสามบาทนี่ได้อยู่บาทหนึ่ง
<laughs>
<laughs> บางเทื่อก็บ่ได้เลยนะ
อันนั้นคือว่าหมู่เฮาอยู่เซโปนนี่โอ้เก่งอีหลีละสัตว์ให้
อา
นั่นล่ะ
มับมับ
ละสัตว์
เอาแม่นบ่
แม่นได้ล่ะเด้
อืม
เป็นแถวเลยเลยเฮ็ดว้า
ถ้าให้เพิ่นซัดให้สามพัน
กับกับบ่ตูนก็แม่นเด้บ่ตูน
เลย
อืมบ่ตูนนี่โอ้
เออบ่ตูนคุดแม่นละ
ละสัตว์ เนาะอาบ่ตูนแม่นเด้บ่ตูน
หรือว่าเฮารู้วิธีสัตว์บ่เนาะ
เฮาเฮา
รู้วิธีจับบ่ล่ะ
เออเฮาจับแบบว่าปล่อยแบบจังหวะปล่อยซี้นะ
แม่นจับ
ดึกแรงดึกแรงยังบ่ถูก
บ่ได้
อืม
เดี๋ยวบอกบอกยังหลับตาซื่อๆก็ป๊อก
เออ
ป๊อกป๊อก
อืม
เขาเห็นคลิป
ใส่หมดแฮงหมดแฮง
หมดแรงน่ะบ่ได้หมดแรงยังยังบ่ถูกมีแต่ว่าปล่อยซี้เด้
ปั๊บ
ไปจังหวะมันน่ะถูกแบบนั้นน่ะ
ปล่อยกับบันทึกค่ะ
อา
มาจากคนมื้อนี้สอง
มักบ่แล้ว
มากับจาลาวน่ะ
เด้อ
อาลงไปอันนั้นตัดผมอยู่เซโปนบ่มีร้านตัดผม
ชัวร์ดอกรอนะ
เออตัดใหม่ๆหมาดๆเลยนี่เออ
<laughs> สดๆร้อนๆเลยเนาะ
เออสดๆร้อนเลย
<laughs>
เออเพื่อจะหาร้านตัดผมได้ปิดหลายเลยร้านตัดผมเพิ่น
ใจหังกะที
ยังหนวดบ่ยังหนวดบ่เออหนวดมันก็แถมื้อเดียวก็โป่งน่ะหนวดน่ะ
เนาะ
ขี้ขี้คร้านฮอดแถเดี๋ยวนี้เออ
ก็บ่ต้องแท้แหละปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จังหน่อยก็ทักเปีย
บัด
ให้ลูกสาวทักเปีย
<laughs> เออลูกสาวบ่ให้หอมเด้
<laughs>
เจ็บเพิ่นว่าอืมให้หอมนึงบ่ได้ให้หอมนะอืมเจ็บ
เจ็บเด้นวดเฮาหากระโปรง
ยิ่งหางโป่งที่ยิ่งเจ็บ
มึงข่อยหากระแทปงนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ยาวเลย
ต้องพอหัดไทยพวกเขาว่าใส่หนวดก็ไปใส่ละ
โดยเอาเอาแล้วบัดนี้งานอันเฮ็ดให้เพิ่นเลิกจ้างอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่เฮาลาออก
ออกก่อน
เด้อเมื่อยเฮาลาออก
อืมๆหาเฮ็ดได้ใหม่
เด้อ
อืม ฟังเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าสิได้เฮ็ดงานหยังหารับจ้างขับรถบ่จ้างขับรถ
ก็ ยังบ่ฮู้เทื่อนี่
อืม
บางเทื่อก็
เฮ็ด YouTube
สิ <laughs> YouTube แหน่
เออ
YouTube ก็มีเงินเดือนบ่มีเงินเดือนก็บ่เฮ็ดแล้วอ่ะ
<laughs>
คือบ่มีเงินเดือน
เออ YouTube ก็ยังทันได้ได้เลยเนาะ
โดยยัง
อืม ยังทันได้ออกยังรออีกเลยแต่ก็เห็นเห็นยอดอยู่เนาะ
โดยเห็นแล้วแต่ว่ายัง
เออ ดีใจอยู่เด้เห็นยอดแล้วเนาะเข้าใจละ
เห็นแต่ยอดมันซื่อๆข่อยเอ้ยข่อยบ่ได้ดีใจเลย
อ่ามันทันได้ออกเนาะเออ
โดย
ข่อยลองข่อยเห็นเงินก้อนมากองหน้าข่อยนั่นแล้วข่อยถึงดีใจนี่เห็นอยู่นั่น
ก็ฟ้าวไปใช้เนาะก็ต้องรอเพิ่นก่อนแหล้วรอเพิ่นอันส่งใบพินใบหยังมาพุ่นรหัสหยังส่งเอาเงินพุ่น
บ่
อืมบ่ได้ง่ายเด้เพื่อสิได้นะหลายเดือนอยู่อืมจักเดือนได้ซั่น
เดือนหนึ่ง
สองสามเดือน
อัน
บ่ว่าเราเราขอหั้นเดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้วบ่ขอส่งไปนะยังบ่ทันได้เนาะ
โดย ได้แล้วติบ่ฮู้เราก็ลืมแล้วนะ
หือ
เอาเอาพึ่งพึ่งได้บ่
ได้แล้ว นั่นแหละ
เงินออกแล้วบ่ซะ
ยัง
ยัง
อ่าบ่คำได้เดี๋ยวเพิ่นก็ส่งมาไปรษณีย์นะครับมาแล้วทางอาจารย์ลาวก็แค่ให้เด้ออืมแล้วน้ำนี่มันมาใช้ยังอยู่
น้ำตัวเราถมนี่แหละยังมันซึมอยู่
มัน ว่าไงมันซึมขึ้นมาแล้วเนาะ
โดยแม่น
คันมีเงินเอาดินถอกตัวนี้ก็บ่เห็นแล้ว
แม่นต้องเอาดินมาใส่อีก
เอาดินเขาใส่คือก็เอาล้างถ้วยอยู่ครับเขาต้องเฮ็ดมาละ
บ่มันมันก็บ่คือมันมันก็สิขึ้นมากว่านี้อีก
บ่แม่น
มา
อยู่ว่าไงขึ้นมาสูงกว่านี้น่าจะสิบ ยี่สิบรถเนาะ
โดย
มันก็ได้แล้ว
ได้บ่สิบสามแล้ว
กลัวแล้ว
โอ้
อืมอืม
ไล่ทำเสาลาน
น้ำมันหลาย คำถมแต่ตอนนั้นก็ได้เด้อนี่เนาะเอาตัวนี้ลงพอดีงามเลยเด้อมันก็พอดีแบบว่าถมลงตัวนั้นเลย
โดย
นั่นนะบอกคันเฮ็ดหานขยับมันนี่ให้งามเนาะมันใกล้ทางมันบ่งามเนาะ
เออไกลทางแล้วเขากำลังบุกเบิกอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> อืม
เขามั่งคือกันแหละ
เห็นบางบางบ่อนเพิ่นก็ขยายหม้องจอดรถซื่อๆบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
อ่าขยายถมนะถมหม้องจอดรถบ่แบบว่าหม้องจอดรถบรรทุกบ่ขยายออกแล้วจนฮอดคุ้มเสาไฟฟ้า
นะ
อยู่หั่นก็อยู่พุ่นอยู่เห็นหลายบ่อนอยู่ขยายออกเออเฮ็ดทาง
โดย
แต่ว่าอันนี้เพิ่นกรีดอันนี้ออกก่อนปูยางนำหลังแต่มันเนาะ
โดยแม่นแหละ
เพราะว่ามันเป็นห้องเด้มันเป็นห้องเป็นถูนี่ออกแล้วขี้ดินนี่เพิ่นไปกองนำพุ่นนะบัดอะไรนะ
โดย
ของใหญ่นี่อันยาง
คันเราอยู่เรือนนี่ให้เพิ่นทอกอยู่นี่
เขาจะได้ใช้เนาะ
แม่น แบบว่าขอนำเพิ่นเพิ่นก็ทอกให้
อ่า
เพิ่นก็
มันบ่ได้ใช้หยังติเนาะ
บ่ได้ใช้ดอกทอกทิ่ม
เพิ่นใช้ ใช่แหละ
เพิ่นใช้บ่
ใช่บ่ มาผสมต่อติ
แม่นเห็นอยู่หันมีคนเผาอยู่บนเพิ่นทอกอะ
เออ
มีคนเผาอะไร
เพิ่นย้านคนมาเอาเนาะ
แม่น
สงสัย สิไว้ใช้อีกซะ อืม ไปใส่ปูแหล้วโอ้เผื่อสิปูฮอดพี่ก็เฮิงเติบอยู่แล้วเนาะ
มาเมื่อวานนี่ชื่นบ่
มื้อซืน
เด้อ
เจ้ามามื้อนั้นนะตื่นมาก็มา
เด้อ
เออ ว่าสิมามื้อนั้นแหละเมียว่าโอ้มันค่ำแล้วมา
มื้อวันศุกร์บ่าวมาบ่
มื้อ
หรือมื้อวันพุธเออมื้อวันเสาร์ มื้อวันเสาร์
บ่ได้มา
โอ้มันมันเฮาฮกอหลี
พ่อ ฮะ
<laughs> มัน <laughs> มันต้นนี่
มันหกป่ะ
โดย
โอ้จะมีอยากสิเว้านะบ่าวเอ้ยเมื่อยน้ำมันก็พอแห้ง
เป็นไง
<laughs>
กะว่าสิได้จักล้านขาย
จักบ่ฮู้แหล้วประมาณ
ได้สิบล้านก็ดีใจแล้ว
โอ้คันใดส่ำนั้นก็
<laughs>
วุ่นแล้วบ่ได้ดอก
เอ้ย บ่ฮอดดอก
เออ
ประมาณห้าหกล้านนี่ได้อยู่ประมาณนั้น
เนี่ยส่วนทำนี้
อืม แต่ว่าเราบ่ได้นี่ติเราบ่ได้จ้างไถบ่
จ้างแหละ
อืม
แบบเฮานั่นก็จ้างเพิ่นแก่แล้วก็จ้างเพิ่นไถอีกเห็น
จักสิได้หรือบ่เนาะมันก็เนาะ
ก็บ่ได้ได้หลายนะได้ก็ประมาณ
มัน
ช่วงชุดอยู่นำเฮาก็ได้สามล้านประมาณนั้นได้
อืม
กินก่อนเว้าก่อน
ถ้าว่านะ
อืม
<coughs> ก็จ้างเพิ่นไถน่ะเด้จ้างเพิ่นไถก็
ๆมันมันก็ถูกอยู่นี่เนาะ
โดย
ประมาณเดือนหนึ่งเขาเปิดประตูเล่า
ไผ ประตูเล้าเข้านะ
แม่น
ยังบ่ได้เปิดบ่ปีนี้น่ะ
ยัง
ยัง
ปีที่แล้วบ่อันขาควายน่ะ แม่นบ่
แม่น
ปีนี้ขาเฮ้ย
<laughs>
<laughs> มีควายอยู่บ่ปีนี้
ขาซัก <laughs> ระวังมาแล้ว
<laughs> วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งบ่
มาเล่นเลย อืมบ่ฮู้คือกันเขายังบ่ฮู้ว่าจักวันที่หนึ่งอยู่
ยังบ่ฮู้เทื่อเพิ่นยังสิคนมันบ่เนาะ
จักเดือนสิบสองอยู่
เอ้า
บ่มีเงิน นี่
วันที่โอ้วันที่วันที่หนึ่งคำวันที่หนึ่งปีใหม่เด้
แบบว่า
เบิดเดือนนี่นะ
แม่น
แม่นแหละ
อืม บ่ได้มาบ่ได้ว่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีใหม่ต้องอยู่บ้าน
<laughs>
อืม เนาะ ต้องมันต้องมันต้องหลังอีก บ่ตรงติปีที่แล้วคือบ่ได้ตรงบ่แม่นบ่
บ่บ่ตรง
อือบ่ได้ตรงปีใหม่บ่แม่นติอันเจ้า
แม่นมันบ่ตรงต้องลองอีก
อืม นะ เปิดประตูเล้าเนาะปีนี้ยังบ่ได้เปิดเนาะ
โดย
แม่น
หากบ้านอื่นเพิ่นเปิดแล้วบ่
ยังคือกัน
ยังคือกันเนาะ
เปิดแล้วบ้านนั้น
เปิดเรียบร้อยแล้ว
มันน่ะ อาลางนี่
อลังอลังเนาะบ่แม่นบ้านพักเซ
อืม
บ้านตัวเราไปกินมะพร้าวกันนะ
เออๆ
มากับ อ่าบ่าวเตียง
เว้าแล้วก็อยากกินมะพร้าวเนาะ
เฮ้ย
โดนแล้วบ่ได้กิน
ข้าวเจ้ายังเบิดแล้วบ่
บ่ผักโตจ้ะ อืม
<laughs> ไปขึ้นไป
ยังบ่ได้แก่ปานนะ
ยังอ่อน
อืม
มันบ่แก่
<coughs> ยังอ่อน
อืมถามแกก่อน
โดย
พอดีแล้วเบิดเดือนนี้เนาะ เบิดเดือนนี้พอดี
บ่มักพาหามันเป็นเรื่อง
อืม
แกะเข้าไปมันมันหลอด
มันเลาะมันเป็นได้
มันมัน
มันแห้ว
โอ้ย
เป็นบ้าแล้ว
อันแบบข้างในมันบ่
เป็นหยังวะแม่น
คล้ายๆเพิ่นว่าว่าอิหยังมันเดือนกินเพิ่นว่านะ
สิแม่นแหละตามเบิ่ง
แม่นบ่ อืมเพิ่นว่าเดือนกินอันว่า
ไปอยังนี้ก็ได้
เฮาเฮาผ่าเข้าไปแล้วมัน บ่มีขนวนหั้นนะ
โดยแม่นแหละ
น้ำมันก็บ่แซ่บ
น้ำมันก็บ่มี
บ่มีเลยบ่
บ่มีซ้ำ
อ่
มี
มันแห้
า
น้ำ
วจะเป็นหยัง
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเดือนกินบ่ หมากเบิ่งข้างนอกนี่คือสิมีน้ำเนาะ
โดย
เออแต่ว่าเข้าข้างในน่ะบ่มีน้ำบ่มีอันนั้นนั่นได้เหี่ยวแบบ อ่าบ่มีขนวนอิหยังเลย
กินแล้วก็หยุดกิน เขากินแล้วก็หยุดกินบ่ได้
อืมกินโลดแมลงตดใส่กันน่ะ
อืม
บ่มันบ่ได้ตดกินมันตดบ่
อืม <laughs> ตดนั่นแหละ
ใส่มักกะบอกกะบอก
ตดได้แรงกินผู้เดียว
เออ เอามากระบอกไหมเด้อ
เอ๊ะบ่ มันอันนั้น เจ็บคอได้กินมันก็บ่
เจ็บคอบ่
ยังไม่ได้คั่ว
โอ้ต้องคั่วก่อน คั่วเชื่อบ่เนี่ย
ค่อยค่อยกินคั่วคั่วแล้ววินหัว
บ่ ทางมา
ให้
ลุงแม็กให้
ลง
ลุงแม็กบ่
โดย
โดย
พ่อเราอยู่บ้านนี่ เราพ่อเราอยู่บ้านดงเราถ่ายคลิปอยู่บ้าน
บ่
อืมอันนี้พ่อเราอยู่ใช่จ้ะ
เรา
อ้าวเรา
เพิ่นมาให้
เรามาเฮือน
พอดีเรา เรามาแวะนี่แล้วก็
เรามาให้เขา
อืม
ไปให้เขาอยู่หั่น
บ่
ไปให้เขาไม่ตู้เพิ่น
อือ
คนนั้น
แล้วเพิ่นแวะ
ๆลุงแม็กตลาดตะลี
โดย
อืม
ซื้อ
ลุง
ลุงแม็กเลาะตลาดตรี
ซอยซื้อซอย
อืมสิชื่อชอยสิชื่อชอย
ไปยังชื่อช่อยชื่อช่อย
อืม
ดังเลย
อืม อืม
เสียงลุกโอ้โอ้ดังเลยเนาะ
ลุงแม็กเนี่ยนะ ลุงแม็ก ลุงแม็กกุบขาด
ลุงแม็กยังกะ
กุบขาด เอากุบแล้วขาดเด้เออ
แม่งกรุบแล้วเสียง
คำคำคำเราเปลี่ยนกุบใหม่ก็บ่ได้เด้
บ่รอ
อืมบ่ได้เลย
บ่ได้ <laughs> ใส่ใส่ท่ามได้เมื่อกี้นี่ว่า
ฮะ
ลุง ไปมาเวียดคอยสิชื่อหาเจ้ากรุ๊ปเด้อ <laughs> บ่บ่
<laughs>
แต่ว่าแล้วส่งใส่แล้วมันบ่เท่ เพราะว่าลุงคันพอไปเวียดนี่เขาสิซื้อกุบให้ลุงเด้อ
อืม เออคำไปเบียดเจ้าชื่อกุบมาให้เรา
เลย
อืมเราบ่เอา
ว่าบ่คือใส่กุบนี่แหละใส่กุบนั้นค่อยลองใส่แล้วมันบ่รอเลย
บ่มันบ่เป็นเอกลักษณ์ของเราเด้
โดย
เนาะ
มันกุบอันนั้นน่ะเนาะ
ลูกค้าเพิ่นก็แลกเปลี่ยนนำเพิ่น
<laughs>
เบิ่งคลิปเพิ่น
โอ้ย เอาเนาะ
แม่
อืม
มือก็แตกแล้วยามนี้บ่แม่นมือค่ะ
อืม เฮ้ยหมอกมาละ
มันบ่แตกบ่
อืม อืมอืม อย่า อันตรายนะ
เข้าไปเลย
รถอันนี้อ่ะ
ไปดาวนึ่งข้าวไหมเฮ็ดกิน
น่ายังกินมือ
เอาสิเฮ็ดอันนั้นลาบปลากินข้าวกันเนาะ
ข้าวก่อน
อืม
เรากินน้ำก่อน
ต้องมอง
ยังว่าว่าจะขึ้นไปมันลงก่อน
สี่โมงแล้ว
อืม
มองอะ
บ่ทันนะมือใหม่ก่อนก็ได้
โอ้ ยเลยเนาะ
มือใหม่ก่อน
ได้บาทเลย
อืมกินได้มื้อนี่เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาซื้อหนูมาก่อน
โดย
คันว่านูล่ะคิดเนาะ
มักหนูได้
<laughs>
คันว่านูเนี่ย
แต่ว่า
กลางคืนก็กิน
ตอนไปนะเห็นอยู่หนูมาเห็นตัวเดียวแล้วโอ้บ่ได้คันมันหลายตัวมันสิซื้อมาให้กิน
โดย
มาแกงหนูนะใส่บวบเนาะใช่เนาะ เพื่อได้มันก็แก่เนาะ
มาบวกกับแซ่บ
อืม ไปไปสามเนาะมีแต่ลำลาแหละพี่น้องเอ้ยแวะเด่นน้ำพ่อน้องไซกับน้องไซเนาะ
โดย
อ่าถามข่าวถามข่าวคิดว่าเพิ่นสิออกรถใหญ่สิดอก
อ้อ
<laughs>
<laughs> ยังเนาะ
ออกมือคนมันก่อนเด้อ
สิมีเงินมาแต่ไส
<laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ
นะเปล่า นะเปล่า
ออกฮะ
มือคนมันออกรถดินลอย
เออ
เศร้ารถดินลอย
อืม
<laughs> เที่ยวละแสนห้าเอาล้านห้า
อัน <laughs> เลยอย่าลืมกันเด้อออกรถใหม่เด้อ
คนมัน
อย่าลืมกันนะ
โอเคโอเค
อืมเป็นใช่ใช่เปิดเลย <laughs> เออมาได้เด้อมาได้เด้อเด้อ
ถ้าน้องชายใหญ่ก่อนอยู่ใดคันน้องชายเฮ็ด
<laughs>
YouTube
นะ เอาเอาค่อยเป็นค่อยไป
โอเค ถ้าข้อยเห็นรถใหญ่เอ่อถ้าข้อยได้รถใหญ่เด้อ
เนาะ อ่าจะเช็ดได้ไหน
ข้อยสิเฮ็ดแนวใด
อ่า
ข้อยสิไปหาเงิน
ได้เห็นรถใหญ่ได้หาเงิน
เบิ่งเด้อถ้าข้อยรวยนี่สิ่งที่ข้อยคิดเด้อ
เออ เออถ้าจะด้วยจะเช็ดได้ไหน
ข้อยสิซื้อสร้อยคอข้อยสิซื้อแว่นข้อยสิซื้อพลักแคท
เออ เออยังอีกบัดนี้
ข้อยสิเฮ็ดเฮือน
เด้เงิน
เออได้แหละ
บ่ได้เห็นก่อน
เห็นก่ออีกเออธรรมดาคนเรามันมีเงินมันก็ต้องอยากได้ ตัวใหม่ไปอีกเนาะ
โดย
อืมมันก็ธรรมดาอันนี้ก็ ปกติได้อันนี้คือแค่คำสมมติว่ามีเงินเนาะ
โดย
มันก็ต้องอยากเฮ็ดอยู่แล้ว อืม
บ่ ถ้าข้อยเอาเงินมาข้อยสิไปซื้อทุกอย่างนะ
อืม
ก็ขึ้นแพ็คคอกิน
ฮะ
ถ้าข้อยได้เงินมาเด้อ
เออ
ข้อยสิต่อทุนเฮ็ดธุรกิจธุรกิจธุรกิจขยายไปขยายไป
ธุรกิจหยังอ่ะเจ้าสิเฮ็ดน่ะเอา
จักบูคือกัน
<laughs> ยังงงยังมันสิเฮ็ดธุรกิจหยัง
ธุรกิจให้แล้วห่านเจ้าก่อน
เออบ่แล้วจังมันสิมาทุบก่อนอันนี้
เอาเอาเอาก่อนได้ว่าสมมุติซื่อ
บ่แล้วจังมันสิมาทุบก่อนน่ะเนาะ ไปไปสลบมาแล้วพี่น้องเนาะมีแต่พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเนาะไปแล้วปะ
โดย
โดย
โดยสบายดี
สบายดีเด
สบายด้ีขอบใจหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมยามนะ
อเนาะ เอาเอาโดยโดยโดยเนาะ อ่า
ขอบใจหลาย
เนี่ย มื้อนั้นก็
บ่เห็นหน้าบ่บุญก็ลายมือแล้วเนาะ
ฮะ
ๆเออ